โอ๊ยแต่ใจสิพาหนีจนคิดกันมาโอ๊ยมาใหม่กว่าโอ๊ยมาออกมาไม่ชอบมาพูดอย่าจําเสาวันแจงวันนี้เห็นท่านสนับสนุนทุกคนทุกคนจะไอ้ควายเคยโกรธเลยเมื่อไหร่ไม่เคยได้คิดตั้งแต่นั้นตํารากันมาพี่น้องพี่จะไม่ชอบโอ๊ยเฮ้ย bây giờ đấy đấy bông sâm đặt không biết là ai <laughs> đang giận em จำไหมคนที่ข้ารักคนเดียวนั่นคือน้ำค้างชาตินี้ที่ข้ารักอีกที่สำคัญแม้จะขาอ่อนค่ะ มาสะสาทดก็ไม่กลับไปแล้วข้าก็ตายไปข้ากลัวต่ะไอ้ส่าฉันรักก yeah. ูแล้วนะคุณรักมึงหมดใจมึแต่รักกูไม่เป็นไรควรในเมื่อมึงไม่รักกูก็ไม่เป็นไรแต่มึงระวังลูกหมูงไว้ดีนะทำไมกูจะล่อหมูมึงอ่ะฮะแกล่ะบ้าพอป้าคิดจำไม่ได้พี่คุณผิเพราเสียใจค่ะ